จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
ดึงใช่ปะ ใช่ไหมโอ้จำจำได้ เฮ้ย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 ยูนิคอร์น
แต่เมื่อกี้ว้าวมากอะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ปิวปิวอ่ะ
อันนี้เอาเลยไหม
อันนี้ทำยังไงนะคะ
อันนี้คือ
ดึงอีกดึงอีก ไปอีกไปอีก อีกเออ หมดยังหมดยังหมดหมด หมดยังหมดยัง ไปอีกไปอีกอ่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด ไปดูเจไปหันไปดูสภาพเจด้วย ยังไม่หมดนะเนี่ย
เอาไปต่อ
ไปเออ ไปเออ
เจ๊ข้างในมันยังฝืดอยู่เลยอ่ะ
ยาวไปถึงหน้าฮอได้เลย
ไปต่อ
ไป ไป เออ
โอ้โห
ยังไม่หมดเหรอเออ เออ
เดี๋ยวนะมันวนกลับมาที่เดิมเปล่าเนี่ย มันดูไม่ไปไหนเลย อ่ะไปต่อ
ไปไป เหมือนจะแล้วเหมือนจะแล้ว
เหมือนจะอีกเยอะเลยโอ้ยกันหมดแล้วเจ๊ โอ้โห
อ่ะ เออ น่ารัก เจ๊เก็บคืนที่เดิมด้วยเจ๊
เจ๊เจ๊หมุนเดิมหมุนคืนหมุนคืนที่เดิม ไม่เดี๋ยวกลับบ้านยากเดี๋ยวมันยกกลับยาก เดี๋ยวอาเอากลับยากเดี๋ยวอาเอากลับ โอ้ ขอบคุณครับ ตอนนี้คนที่เหนื่อยกับผมคือย่า กับพ่อ มาช่วยช่วยกันแกะ
อ่ะ ถ้าถ้ามีกล้องเมื่อกี้ตอนเธอดึงออกดึงออกอ่ะ
ครับ
ยานนั่งอย่างเงี้ย
โอ้ช่วงแรกๆอ่ะวันเกิดครั้งแรกที่จัดที่ไอร้านอาหารตอนนั้นน่ะ พ่อผมรูดแบงค์ยี่สิบที่มีกาวสองหน้าจนนิ้วมือไอ้ลายนิ้วมือหายอ่ะ เออพ่อโทรมาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้สแกนนิ้วไม่ได้ ลายนิ้วมือหายแกรูดออกโอ้ยแบบแกะเป็นปีเลยขอบคุณนะครับ